สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ไปได้ขนมแคยอนชินจังมา ก็เป็นห่อสีเหลืองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นการ์ดพลังแคยอนชินจังกันนะครับ ว่าในคลิปนี้ผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนี่ก็คือขนมที่เราจะมาเปิดในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นห่อสีเหลืองทั้งสามแพ็คเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าห่อขนมแคยอนชินจังนะครับ ก็ในหน้าห่อก็จะมีเป็นการ์ดนะครับ ก็เป็น power card นะครับ เป็นซองสีแดงประมาณนี้ และตัวนี้ก็จะเป็นห่อสีเหลืองนะครับ อ่า ก็จะเป็นรูปชินจังนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเป็นรสพิซซ่านะครับ แล้วก็ล็อตผลิตของคลิปนี้ ก็เป็นทางด้าน สามสิบ ศูนย์แปด ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับการ์ดใบแรก ก็ได้มาเป็นเบอร์หนึ่งร้อยสามครับ ตัวนี้ก็เป็นชิโนสุเกะและชิโร่ ก็สำหรับในการ์ดนะครับ ก็จะมีเป็นดาวนะครับ อ่า มีเป็นชื่อการ์ตูนแคยอนชินจัง มีเบอร์บอก มีรูปตัวละครนะครับ แล้วก็มีค่า power มีเป่ายิงชุบ แล้วก็เป็นชื่อตัวละครนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใบห้าดาวนะครับ อ่า ก็จะมีทางด้านเกล็ดเพชรอยู่ด้านในของการ์ดด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังของการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใบต่อไปเลยนะครับ ใบต่อมาได้เป็นเบอร์หกสิบหกครับ ตัวนี้เป็นชิโนสุเกะ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ด เป็นเนเน่จัง ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยสี่ ชินโนสุเกะและชิโร่ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์เจ็ดสิบหกครับ เป็นชิโนสุเกะและชิโร่ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์เจ็ดสิบเอ็ด ชินโนสุเกะ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์เก้าสิบห้าชินโนสุเกะ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์เก้าสิบห้าชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์แปดสิบเอ็ด ชิโร่ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์หกสิบหกชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสามชิโร่ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์แปดสิบเอ็ดชิโร่ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์ห้าสิบสี่ไอจัง ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์แปดสิบสองชิโร่ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์สี่สิบสองฮิมาวาริ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าชิโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์แปดสิบสามชินโนสุเกะ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยเจ็ดชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์หกสิบเก้าชินโนสุเกะ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์เจ็ดสิบหกชินโนสุเกะและชิโร่ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์แปดสิบเอ็ดชิโร่ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์แปดสิบสามชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์หกสิบหกชินโนสุเกะ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์เก้าสิบสองชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์หกสิบเก้าชินโนสุเกะ ห่อต่อมา เบอร์หกสิบเก้าชินโนสุเกะ ต่อมาครับ ได้เบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบสามชินโนสุเกะและชิโร่ ห่อต่อมา ได้เบอร์หกสิบเก้าชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์แปดสิบหกชิโร่ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์แปดสิบสามชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์หกสิบเก้าชินโนสุเกะ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์เก้าสิบห้าชินโนสุเกะ ห่อต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์เจ็ดสิบสองชินโนสุเกะ แล้วก็ห่อรองสุดท้ายครับ ได้เป็นเบอร์เก้าสิบสองชินโนสุเกะ แล้วก็ห่อสุดท้ายนะครับ ได้เป็นเบอร์เจ็ดสิบหกชินโนสุเกะและชิโร่ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการ์ดที่ผมเปิดได้มาในคลิปนี้ มีการ์ดใบไหนที่เพื่อนๆตามหากันหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ